Kick off ภารกิจครั้งใหม่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมหลังสงกรานต์พวกเขาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเหล่านี้จะปฏิบัติภารกิจในฐานะด่านหน้าของระบบสาธารณสุขอีกครั้งทั้งในภารกิจเดิมและภารกิจใหม่หลังสงกรานต์คนอยู่บ้านต้องปลอดภัยและขอเชิญชวนคนไทยฉีดวัคซีนช่วยชาติ
ของการฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องรณรงค์ให้คนทั้งแข็งแรงไม่แข็งแรงเนี่ยมาฉีดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฉีดกันครบสองเข็มมันจะช่วยป้องกันการระบาดของประเทศ
กิจกรรมวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมรณรงค์นะครับที่จะเชิญชวนคนไทยนะครับที่หลังสงกรานต์อยู่บ้านแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ชวนคนไทยฉีดวัคซีนเพื่อชาติกันนะครับ เนื่องจากว่าเรารู้กันว่าช่วงหลังสงกรานต์นะครับจะเป็นช่วงที่ลูกหลานกลับมาเยี่ยมบ้านเยอะบางส่วนก็มาจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ใช้ช่วงโอกาสนี้อสมนะครับไปติดตามเยี่ยมดูซิครับว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยมีคนที่มีเจ็บป่วยไม่สบายมีความเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้า ไหมครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มีลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพนะครับหรือว่าพื้นที่เสี่ยงนะครับและก็อันที่สองก็จะเป็นการนอกจากไปเยี่ยมแล้วนะครับก็จะไปดูเรื่องชวนคนที่เป็นเป้าหมายนะครับไปฉีดวัคซีนนะครับ ทั้งเป็นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคผู้สูงอายุนะครับผู้ที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนก่อนนะครับ ซึ่งการฉีดวัคซีนเยอะๆนี่แน่นอนครับก็จะทำให้มีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น ก็จะช่วยประเทศชาตินะครับงั้นวันนี้เรามาเลือกชุมชนแห่งนี้เนี่ยเพราะว่า ก็จะได้ทำเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปร่วมกันทำกิจกรรมรณรงค์ด้วยกันนะครับ
นี่ก็คือภารกิจอีกครั้งของพวกเขาเหล่านักรบชุดเทาอสมประการด่านหน้าของระบบสาธารณสุขเพราะวัคซีนคือความหวังที่จะนำพาประเทศไทยออกจากอุโมงค์วิกฤตอันมืดมิดไปสู่แสงสว่างเพื่อให้ชีวิตปกติและคนไทยกลับมายิ้มได้อีกครั้ง หากเจอพวกเขาเหล่านี้โปรดรับฟังอสมที่จะคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำขั้นตอนการสมัครรวมถึงวิธีใช้ ไลน์ Official Account หมอพร้อมซึ่งเวลานี้พร้อมแล้วในการให้บริการคนไทยทุกคนสามารถลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนอันจะนำพาไปสู่เป้าหมายจบวิกฤตโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์